มาถึงแล้วครับตอนนี้เป็นบ้านของ นายบุญธรรม นะครับจันแสงครับนายบุญธรรมจันแสงนี้ทาง อำเภอได้คัดเลือกให้เป็นครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น นะครับซึ่งตามเข้าประกวดตามโครงการการประกวดในครั้งนี้นะครับ คุณบุญธรรมจันแสงนะครับก็ตกแต่งหน้าบ้าน ก็สวยงามนะครับก็ขอเชิญครับไปเที่ยวชมนะครับกิจการของบ้านครอบครัวตัวอย่างนะครับครอบครัวพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงครับพ่อบุญธรรมจันแสงนะครับเป็น ครอบครัว เศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นนะครับพ่อบุญธรรมครับลองเล่า กิจการของการดำเนินเศรษฐกิจชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อบุญธรรมหน่อยนะครับ
ก็ผมว่า เริ่มต้นก็ เนี่ยกูยางที่ว่ามันประหยัดที่สุดแล้วก็พึ่งตนเองนะครับ
ครับ
เริ่มต้นก็ เอาเนี่ยกูยางที่ว่ากินได้นะครับ
ที่กินได้
ครับแล้วก็กินทุกอย่างที่ทำเอง
กินทุกอย่างที่เขาทำเขาปลูกเขาเลี้ยง
ครับเขาปลูกเขาเลี้ยงมาเหลือกินแล้วก็จะมีการขายนะครับ
ครับเหลือก็ขาย
เนี่ยก็ขาย
ไปเสี่ยงก็แจกค่ะแจก
ไม่แจกมาได้
โอ้แจกไม่ได้ละ
ครับ
ครับแล้วก็ทำมาอย่างพอครับในบริเวณบ้าน
ที่บ้านนี่ก็ปลูกผักปลูกไม้หลายๆอย่างแล้วก็มันที่บ้านน้องสาวนี่ก็ต้องเฝ้าดูแลมันละบ้านห่างไว้ผมก็ไปปลูกกระเทียมปลูกแก้วมังกรอย่างนี้เต็มไปหมดครับ
เห็นมีเลี้ยงกบตัว
ครับเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่
เลี้ยงปลาตัว เลี้ยงกระต่ายตัวเลี้ยงไก่ตัว
ครับผม
แล้วก็ปลูกผักผลไม้ทุกอย่าง
ครับ
ที่เขากินประจำวันมันก็ครับทั้งนี้เพื่อลดรายจ่ายนั่นก็ครับ
ขับรถได้ใจ
แล้วก็ช่วยเหลือเอาตรงนี้เป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านแล้วเปิ่นเอาผลประโยชน์ตัวผมก่อน
ก็มีคนที่มาขอความคิดเห็นว่าเอ๊ะเขาไปเนี่ยมันได้ขึ้นมาผมก็มันดีหลายอย่าง